กรณีเด็กอายุ สิบสี่ แต่ว่าเป็นเด็กอายุ สิบสี่ เนี่ยถูกทำร้ายนะครับเห็นบอกว่าเนี่ยถูกรุมทำร้ายจนสลบ
อ่า
แต่ว่าคดีผ่านมาเป็นเดือนไม่คืบนะครับ
ครับ
แม่ก็เลยมาร้องครับ โดยแม่บอกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนะฮะตอนที่ลูกถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ห้าทุ่มกว่า บริเวณปากซอยตลาดน้ำบางคูลัดที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับได้มีนายม่อนอายุ สิบหก และเด็กชายมาร์ทอายุ สิบสี่ ถูกกลุ่มวัยรุ่นจำนวน สิบสาม คนขี่รถจักรยานยนต์มานับ สิบ คัน พร้อมอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งปืน ไล่ฟันนายม่อนและเด็กชายมาร์ท นายม่อนวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าร้านสะดวกซื้อส่วนเด็กชายมาร์ทอายุ สิบสี่
อืม
จังหวะที่วิ่งเนี่ยพลาดท่าเนี่ยล้มลงไปคุณผู้ชมฮะแล้วเนี่ยนะฮะถูกกระทืบซ้ำจนสลบ
นี่ฮะแก๊งโมไซค์ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่มาเป็น สิบ คันพี่ติ่ง
ครับ
จังหวะน้องวิ่งหนีนะฮะล้มแล้วก็โดนกระทืบซ้ำ
เออเด็กสิบสี่นะฮะ
เด็ก สิบสี่ โดนกระทืบฮะ
ไอ้ไอ้พวกก่อเหตุนี่ก็ไม่ไม่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นเด็กด้วยกันนะมั้ย
ปรากฏว่า ก็น่าจะเป็นพวกวัยรุ่นนั่นแหละนะครับก็หลังจากที่มันกระทืบเด็ก
นี่นะฮะ
สิบสี่ สลบปุ๊บก็ขี่รถหลบหนี
ครับ
ล่าสุดแม่ของเด็กนะฮะได้เดินทางนะครับมาร้องนะฮะกับทางประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาอัยการจังหวัดนนทบุรีดร.ปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์
หนูก็เป็นคนหา ข้อมูลก็หาเกือบทั้งหมด
อืม
และเป็นประธาน
เพราะว่าหนูได้กล้องมา
กิติมศักดิ์กตตรจังหวัดนนทบุรี
ที่ทำรถหนูพังหนูก็จะไปให้จะไปขอแจ้งความเพิ่ม
ผู้ก่อตั้งเพจดร. แก้วช่วยด้วย
ตำรวจก็บอกว่าไม่ให้
อืม
ดร.
แจ้ง
ช่วย
แก้วช่วยได้
ความเพิ่มเพราะว่าเหมือนกับเรื่อง
อ่า
นะฮะ
จะเปลี่ยน
เฮียเปียกช่วยด้วยแก้ว
โดย
สิ่งที่หนูกลัวก็คือ
ช่วยได้คุณสลับให้ดีนะ
ครับ <laughs> นะฮะอ่ะก็บอกว่าเนี่ยเหตุมันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแล้วเนี่ยมาจนถึงตอนนี้มันเกือบเดือนละอีกฝ่ายเนี่ยยังมีการโพสต์ข้อความเยาะเย้ยท้าทายแบบไม่รู้สึกสำนึก
อ่าเพราะไม่โดนจับไงก็เลยเยาะเย้ยอยู่เหนือกฎหมายนี่นะฮะ
อ่า นี่นะครับเดี๋ยวลองฟังแม่ของเด็กหน่อยครับ
มีเด็กผู้หญิงคนนึงโพสต์บอกว่าวันเกิดหมาอะไรประมาณนี้เขาก็มีปากเสียงแต่เด็กคู่คดีกับเด็กที่มีเรื่องก็คือน้องซันเขาก็รู้จักกันมาเคยไปหามาหาสู่กันเขาก็ท้าต่อยกันหนูก็คิดว่าจะมาต่อยกันในความคิดของหนูนะที่ไม่ถึงไม่คิดว่าถึงขั้นจะเอามีดเอาปืนมาไล่ฟันขนาดนี้เพราะว่าเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันหมดแล้วหลังจากเกิดเหตุก็โพสต์อาวุธปืนโพสต์ตลอดแล้วก็ลงไลฟ์สดข่มขู่ลูกหนูตลอดเนี่ยข่มขู่หมดเลยสามคนทำอยู่แบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหนูก็ไปแจ้งความทุกวันตำรวจก็
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้ผู้หญิงสองคนนั่งประกบดร.แก้วเนี่ยคือแม่ของเด็กที่ถูกกระทืบถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะก็คือแม่ของนายม่อนแล้วก็แม่ของเด็กชายมาร์ทนะฮะ
อืม อ่า ครับ
ทีนี้นายม่อนอายุสิบหกเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้นเหตุมาจากการที่ว่าในซันอายุสิบเจ็ดซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเขาไม่ถูกไม่กินเส้นกับนายโดมและนายดรีมซึ่งเป็นฝาแฝดโดมกับดรีมเนี่ยอายุสิบหก
อืม
สาเหตุที่ทั้งคู่ไม่ถูกกันมาจากมีการด่ากันท้าทายกันในโซเชียล
นะฮะ
โดยวันเกิดของนายซันมีคนมาอวยพรวันเกิดแล้วนายโดมก็มาคอมเมนต์ประมาณว่าเนี่ยวันเกิดหมา
อืม
จากนั้นทั้งคู่ก็ท้าทายกัน จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุครับกลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะทราบว่านายซันเนี่ยจะมาหาเขาที่บ้านและมีคนโทรมาบอกว่าเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาที่ซอยบ้านเขาเขาจึงขี่รถเนี่ยไปดูก่อน และให้นายซันเนี่ยไปรออยู่ที่อื่นนะฮะ โดยนายม่อนเนี่ยก็ขี่รถไปกับเด็กชายมาร์ทนะฮะก็คือไปดูลาดเลาก่อนนะครับ
ไปดูลาดเลาให้เพื่อน
ไปดูดูดูลาดเลาว่าเนี่ยมาจริงเปล่าพวกนั้นนะ ปรากฏว่า ระหว่างที่จอดรถคุยกับเพื่อนริมถนนกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมันขี่รถมาประมาณ แปดถึงเก้า คัน
อืม
มากัน สิบสาม คน
ครับ
ซึ่งก็มีในโดมกับดรีมที่เป็นฝาแฝดคู่อริอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อวินถือมีดยาวสองฟุตวิ่งเข้ามาฟันเขาทั้งที่หน้าอกด้านหลังแล้วก็ที่หัวที่ข้อมือ แต่ม่อนบอกไม่มีจุดไหนเนี่ยที่ฟันผมแล้วเข้าเนื้อเลย
อ่า
โอ้โหนี่หนังเหนียวนะฮะ
ไอ้นั่นมีดไม่คมมาเดี๋ย
ไม่รู้มีดไม่คมหรือหนังเหนียวแต่เขาบอกว่าเนี่ยฟันไม่เข้าแต่ปูดบวม
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับที่ว่าผมเนี่ยแขวนพระด้วยหรือเปล่าเอออันนี้ไปอีกเรื่องนึงนะ
อ่า ฮะ อ่ะ
นี่นะครับ
ดึงกลับมาก่อน ดึงกลับมาเรื่องเด็กทะเลาะก่อน
เออ เขาบอกว่าเนี่ยตอนฟันเข้าหน้าอกผมเนี่ยนะฮะไม่เข้าเนื้อแต่โดนกรอบพระแตกนะฮะ
อืม
ส่วนเด็กชายมาร์ทอายุสิบสี่ที่โดนกระทืบจนสลบนี่นะ
นี่ฮะ
บอกนะครับบอกว่าโดนมาแบบนับเท้าไม่ถ้วนอ่ะนะฮะ
อันนี้ไม่มีของดีเลยสลบเลย
โอ้โหเนี่ยฮะเขาเรียกว่าสหบาทานะครับ
ฮะ ไอ้สองคนนี้เนี่ยมาดูลาดเราให้เพื่อนนะ
มาดูรัดเรา
แต่โดนเลยนะฮะ
นี่นะฮะจำได้ว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ปืนเนี่ยมากรอกปากเขาข่มขู่ด้วยจากนั้นก็เท้าเนี่ยระดมรัวจนสลบ เอ่อจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยรุ่นพี่พาส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บหัวแตกปากแตกมีแผลตามร่างกาย
อืม
นี่นะฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าเนี่ยได้ไปสอบถามกับในโดมอายุสิบหก
อ่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นแฝดเนี่ย ยอมรับว่าเขาและเพื่อนๆได้ขี่รถไปเที่ยวแล้วก็ผ่านไปเจอผู้เสียหายจริงๆแล้วคู่กรณีของเขาเนี่ยชื่อซันไม่ใช่ม่อนกับมาร์ท
อ่า
แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ยม่อนเนี่ยแหละเป็นคนตะโกนด่าพวกเขาก่อน
อืม
เพื่อนเขาที่ซ้อนท้ายมาก็เลยลงจากรถไปชกต่อยในม่อน ส่วนเด็กชายมาร์ท นะก็โดนไปด้วยครับยอมรับว่าทางฝั่งเพื่อนเขามีมีดแต่ไม่มีปืนคนที่มีปืนก็คือเด็กชายมาร์ท
อ้าวโห
และ ปืนของเด็กชายมาร์ทก็ตกอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
นี่เด็กสิบสี่ใช่ไหมที่โดนโดนกระทืบสลบเนี่ยนะ
เออ ยอมรับว่าเขาก็ลงไปชกต่อยเด็กชายมาร์ทเพราะทราบว่าเด็กชายมาร์ทเนี่ยได้บอกว่าจะรับแทนในซันคู่อริ
อืม
ในโดมบอกอีกว่าสาเหตุที่ระงับอารมณ์ไม่ได้เพราะเคยถูกในซันให้พรรคพวกเนี่ยมารุมทำร้ายภายในโรงเรียนหลายต่อหลายครั้ง
โอ้โห
เรื่องนี้ถามโรงเรียนก็รู้นะฮะ โดยเหตุผลที่ถูกนายซันพาพวกมารุมทำร้ายเพราะเขาไม่ยอมเข้าระบบที่เรียกว่าระบบซูฮก ในซันเนี่ยเป็นเด็กพื้นที่ตลาดบางคูรัดส่วนพวกผมเนี่ยไม่ใช่เด็กย่านที่เกิดเหตุมักจะโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนผมเนี่ยเก็บเรื่องนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งมีการท้าทายกันในโซเชียลนะฮะ
อืม อืม
นี่เหตุผลของโดมนะฮะ
อ่านี่นักเรียนสุสุรันนะฮะโอ้โหนักสู้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ เออเขาบอกว่าเนี่ย
เดนตายหมดเลยนะเด็กอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ย
เพราะเขาไม่ซูฮกต่อในซันนะก็เลยโดนกลั่นแกล้งที่โรงเรียน
<coughs> อืม
ทีนี้เนี่ยอะเรื่องนี้ล่าสุดผู้ปกครองของเด็กทั้งสามนะฮะ
ผู้ก่อเหตุ
ก็คือมี ผู้ปกครองของนายโดมแล้วก็มีผู้ปกครองของนายม่อนและผู้ปกครองของนายมาร์ทนะฮะก็มาไกล่เกลี่ยกัน
อืม อืม อืม
นี่ไปไกล่เกลี่ยกันที่ที่โรงพักนี่นะ
ฮะ
เออ ทีนี้นายซันก็มาด้วยนายซันยอมรับบอกว่าตัวเองเป็นตัวต้นเรื่อง
อืม
ส่วนนายโดมก็บอกว่าที่ก่อเหตุเพราะถูกนายซันกระทำไว้เยอะ
อ่า
ส่วนนายม่อนนะฮะก็บอกว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นพี่ใหญ่สุดคิดว่าควรจบเรื่องนี้เออผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายพร้อมใจที่จะดูแลลูกหลานตัวเองไม่ไปก่อเหตุอีก
อ้าว
ยอมรับว่าผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้จับมือและโอบกอดกัน
นี่ฮะ
เพื่อเป็นเครื่องการันตีว่าจะไม่ก่อเหตุทะเลาะกันอีก
โอ้โหนี่คุณเล่ามาทั้งหมดนี่มันจบอย่างนี้แล้วนะฮะ
ใช่เราเรียกว่าเจรจาสงบศึก
<laughs> เจรจาสงบศึก
ครับ
ศึกนักเรียนประถมนักเรียนมัธยมต้น
ก็อายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกพี่เต็ง
เออ
ก็ประมาณนี้เนี่ยนะ
อืม
ขณะที่ผู้กำกับสภ.บางแม่นางครับพันตำรวจเอกทัศกรก้อนทองบอกเรื่องนี้ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นทราบข้อมูลว่าฝั่งที่มาก่อเหตุมีทั้งมีดและปืน
อ่า
ตรงนี้ก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นของใครและตรวจสอบว่ามีผู้ใหญ่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวด้วยหรือไม่
ฮะ
นะฮะ
เบื้องต้นนี่ก็เด็กสิบสี่ สิบห้า สิบหกมันซัดกัน
ครับ
นะฮะส่วนพ่อแม่นี่ก็ต้องออกมาปกป้องลูกเป็นเรื่องปกตินะฮะ
อ่าแต่เบื้องต้นระหว่างม่อนมาร์ทและก็ระหว่างโดมก็ได้มีการจับมือ
เออ โดม อ่า
แต่ว่าพวกเพื่อนที่มากับโดมเนี่ยที่มารุมกระทืบมาร์ทเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเขาบอกสิบสามคน
อ่า
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยมันจะ
ตอนนี้เอาหัวหัวหัวเรือเข้ามาคุยกันเองแล้วไอ้พวกนั้นต้องจบแล้วลูกพี่เขาสั่งแล้วเนี่ย
เออ ก็ไม่รู้ว่ามีแบบ
ก็ลูกพี่เขามาเจอกันเองแล้วเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่ามีคนไหนเนี่ยที่เอามีดไปไล่ฟันเขาเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า ตำรวจก็ต้องไปตามต่อไหม
อืม ก็ต้องตามต่อครับ
เออแล้วเด็กสิบสี่เนี่ยพกปืนกันยังไง
ครับ
โอ้นี่มีปืนกันแล้วนะฮะ โอ้
อ่า
นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวพวกเด็กช่างแล้วนะ <laughs> พวกเด็กมัธยมนี่ก็แสบแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
ซัดกันเสร็จแล้วจับมือกันแล้วนะฮะ